พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
นี้เป็นงานดี ประเพณี แห่มาลัย
ฮีตหนึ่งนั้นถึงเมื่อเดือนสามได้ จงพากันจี่ข้าวจี่ไปถวายสังฆเจ้า เอาแท้หมู่บุญ กุศลยังสิค้ำตามเฮามื้อละคาบ หากธรรมเนียมจังซีมีแท้แต่นาน ให้ไปทำทุกหมู่บ้านทุกที่ เอาบุญพ่อเอ่ย คองหากเคยมีมาแต่ปางปฐมพุ้น อย่าพากันไลลิ้มประเพณีตั้งแต่เก่า บ้านเมืองเฮาสิเศร้า ภัยฮ้ายสิแล่นตาม นี่คือบันทึกบางส่วนของบรรพบุรุษ เพื่อฝากฝังให้ชนรุ่นหลัง อย่าได้ลืมงานบุญประเพณี ที่มีมาแต่เก่าก่อน เพราะว่าบรรพบุรุษของแต่ละท้องถิ่น แต่ละชุมชน ได้ร่วมกันสร้างประเพณี เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เพื่อสืบทอด และปฏิบัติสืบต่อกันมา จนกลายเป็นงานบุญประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ และทุกๆงานบุญประเพณีนั้นๆ จะมีจุดประสงค์ที่แท้จริงของบรรพบุรุษ คือ การทำนุบำรุงพระศาสนา ให้มีความยั่งยืนสืบไปนั่นเอง โดยการนำเอากิจกรรมงานบุญประเพณี มาผูกโยงกับศาสนา ทำให้พุทธศาสนา ได้อย่างรากลึกลงไปในชุมชนนั้นๆ มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะพื้นที่ในภาคอีสานของไทย เป็นพื้นที่ที่มีงานบุญประเพณีมากมายตลอดปี ที่ชาวบ้านชาวอีสานเรียกว่าฮีต12 นั่นเองค่ะ
งานนี้เป็นงานดี ประเพณี แห่มาลัยำเภอมหาชนะชัยตั้ง อยู่ไกล ริมฝั่งชี ขอเชิญท่านเที่ยวชม แห่งอุดมเมืองคนดี
วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะพาท่านผู้ชมไปร่วมงานบุญประเพณีที่มีชื่อว่า ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ของชุมชนลุ่มน้ำชี ในวันมาฆบูชา ของชาวฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เป็นวิถีวัฒนธรรมอันงดงามของงานบุญเดือนสาม ที่ต่างไปจากท้องถิ่นอื่นๆในภาคอีสาน เพราะชุมชนอื่นๆ จะเป็นงานบุญข้าวจี่ แต่ที่ชุมชนบ้านฟ้าหยาด เปลี่ยนข้าวจี่เป็นมาลัย เรียกว่า มาลัยข้าวตอกค่ะ
เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชาซึ่งเป็นบุญเดือนสามหรือเรียกว่าบุญข้าวจี่ตามฮีตประเพณีของ ชาวอีสานซึ่งมีความเชื่อสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณปู่ย่าตายายให้ความสำคัญแต่ก่อน เราเรียกว่าบุญข้าวจี่ จึงได้วิวัฒนาการจากนักปราชญ์ อีสานชาวบ้านโบราณมีความคิดว่าบุญเดือนสามบุญข้าวจี่ของชาวอีสานนั้น จะถวายแต่ข้าวจี่ จึงมีการ พัฒนาโดยการเอาข้าวมาคั่วเป็นข้าวตอกแล้วนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยซึ่งเป็นความสามารถหรือปราชญ์ชาวบ้าน ที่ได้ทำกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาคือ เพื่อนำมาเป็นพุทธบูชา ในวันมาฆบูชาคือวันสำคัญทางศาสนา คติชาวบ้านมีความเชื่อว่า บุคคลผู้ได้ถวายข้าวเปลือก เป็นที่แรกเป็นแห่งแรกเป็นคราวแรกจะได้มีความรู้อัตรู้ธรรมเห็นแจ้งในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าดังความเชื่อในทางด้านพระพุทธศาสนา ที่มี ศิลปะสองพี่น้องคือผู้พี่ถวายข้าวเปลือก ผู้น้องถวายข้าวเป็นน้ำนมถวายข้าว ที่เป็นข้าวเปลือกแล้วก็ดี ฉะนั้นการถวาย มาลัยข้าวตอกจึงเป็นคติความเชื่อของชาวอีสาน มีความผูกพันบ้านฟ้าหยาดของเรา ก็มีความผูกพันมีความเชื่อจึงได้ทำมาลัยข้าวตอกขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีความเชื่อว่าได้ร่วมกันกระทำแล้วเกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่บ้านในชุมชนในท้องถิ่นฉะนั้น การทำมาลัยข้าวตอกจึงเป็นคติความเชื่อของชาวบ้านฟ้าหยาดตามฮีตามคองประเพณีของชาวอีสาน
ย้อนความตามทำนานพอ ร้องการแต่ก่อนนี้ องค์พระชินสี คนเคยมีอัศจรรย์
ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของชาวฟ้าหยาดนั้น มีความเชื่อและผูกพันกับพุทธศาสนา เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่อยากเห็นพุทธศาสนา อยู่คู่ชุมชนตลอดไป โดยการนำเอาข้าวตอกมาลัยเพื่อแทนดอกมณฑารพแห่งสวงสวรรค์ เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ตามที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ส่วนที่ว่าด้วยพระสุตตันตปิฎก บทปรินิพพานสูตร กล่าวถึงดอกมณฑารพ ดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ ที่มีความสวยงามและมีกลิ่นหอม เวลาดอกมณฑารพจะร่วงหล่น ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเท่านั้น คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน จตุรงคสันนิบาต และ ตอนทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเท่านั้น ดอกมณฑารพจึงจะร่วงหล่นลงมายังโลกมนุษย์ และเพื่อรำลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิ์ธิคุณ ชาวพุทธจึงได้นำข้าวตอกมาสักการะบูชา เพราะถือว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เชื่อกันว่าสมัยแรกๆ จะใส่พานไปโปรยเวลาพระสงฆ์เทศนา ต่อมาจึงมีการนำมาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นพวงมาลัย สืบทอดต่อกันเรื่อยมา จนกลายเป็นงานบุญประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ของชาวฟ้าหยาดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นการคั่วข้าวตอกนะคะ ข้าวตอกที่ใช้เราจะใช้ข้าวเปลือกเหนียว ใช้ได้ทั้งสีดำแล้วก็สีแดงสีขาวคั่วทีละนิดทีละนิดคั่วเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะระอุไม่พร้อมกัน ก้นหม้อขนาดนี้เราก็ต้องใช้ประมาณนี้ที่ใช้คั่ว ถ้าคั่วเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมีการร่อนเปลือกออกจาก เม็ดข้าวนะคะ เพื่อแยกกันเพื่อเตรียมไปร้อยเป็นข้าวตอกที่เป็นสายเป็นพวงที่อย่างที่เห็นนี่นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการร้อย ข้าวที่คั่วไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกเม็ดนะคะ คือเม็ดที่ละใกล้เคียงกันมากที่สุดที่เราจะใช้ เม็ดที่ไม่เหมือนพวกไม่เข้าพวกเราก็จะแยกออกต่างหากอย่างเม็ดเนี้ย เขาจะเป็นอีกรูปร่างหนึ่งเราจะแยกไว้อีกต่างหากเม็ดที่เราจะร้อยคือเม็ดที่ มีส่วนที่คล้ายคลึงกันมากที่สุด ทีนี้ชาวบ้านเราจะเริ่มตั้งแต่ประมาณเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะเตรียมคั่วแล้วก็เพื่อเตรียมร้อยเป็นสายไว้เพื่องานบุญนี้โดยเฉพาะค่ะอย่างน้อยก็ภูมิใจเราได้เป็นหนึ่งในผู้สืบสานประเพณีนี้ เราไม่อยากให้ประเพณีนี้สูญหาย ในชั่วคนเราเพราะว่าที่กลัวสูญหายเพราะว่ามันเป็นงานที่ทำค่อนข้างยาก เด็กสมัยใหม่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่ก็มีนะคะยังมีสืบสานเป็นความโชคดีของ งานมาลัยข้าวตอกที่ ได้เขียนเป็นหลักสูตรท้องถิ่นอย่างกศน.ก็ได้เขียนเป็นหลักสูตรท้องถิ่น อย่างโรงเรียนมัธยมก็มีหลักสูตรนี้ให้นักเรียนได้จับตั้งแต่ ระดับประถมก็จะได้จับแล้วค่ะเพราะว่าหน่วยงานราชการอย่างโรงเรียนได้เข้าร่วมทุกปีเด็กนักเรียนก็ได้จับงานนี้นะคะ
ดอกไม้ มนทารกเมือง คราบโลกเม สำคัญ ร่วงหล่นลงพื้นพาน
การทำมาลัยข้าวตอกเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้สืบทอดกันมาหลายรุ่น จนเป็นองค์แห่งความรู้ โดยการนำเอาข้าวเปลือกข้าวเหนียว มาคั่วในหม้อดิน เพื่อให้เม็ดข้าวแตกเป็นดอก คัดแยกเอาเปลือกข้าวออก จะได้เมล็ดข้าวที่เป็นดอกคล้ายๆกับดอกไม้ขนาดเล็ก มีสีขาวนวลอมเหลือง และใช้เข็มขนาดเล็กมาสอยร้อยข้าวตอกเป็นพวงมาลัย เพื่อแทนดอกมณฑารพนบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในงานบุญมาฆบูชาของชาวฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ
ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนั้นเป็นประเพณีที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนานะครับในวันมาฆบูชา ประเพณีเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวชุมชน ฟ้าหยาดนะครับซึ่งสืบทอดต่อกันมาเป็นร้อยปีนะครับโดยที่มาของประเพณีนี้มาจาก ตำนานนะครับในพระไตรปิฎกซึ่งกล่าวถึงดอกมณฑารพ ซึ่งเป็นดอกไม้บนสวงสวรรค์จะร่วงหล่นลงมาในโลกมนุษย์ในเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานหรือวันมาฆบูชาเป็นต้นนะครับ ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ดอกมณฑารพร่วงหล่นลงมายังโลกมนุษย์นั้นก็คือวันที่ พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานนะครับ ครั้งนั้นในพระไตรปิฎกได้จารึกไว้นะครับว่า พระพราหมณ์ประชาชนนะครับได้เก็บดอกมณฑารพนั้นไปกราบสักการะบูชาแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับดอกมณฑารพ ก็แห้งเหี่ยวไปตามกาลและเวลาเพราะฉะนั้นชาวชุมชนบ้านฟ้าหยาดนี้นะครับก็เลยประดิษฐ์นะครับ ดอก มาลัยข้าวตอกแทนดอกมณฑารพเพื่อไปถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อรำลึกถึงพระพุทธคุณพระบริสุทธิคุณและปัญญาคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จึงคิดเรื่องบูชาแทน มาลา ให้คงทน ผ่านชาติเมืองคนดี คิดวิธี ที่แยบย
ประเภทของมาลัยข้าวตอกมีอยู่2ประเภทมาโดยตลอด คือมาลัยสายฝน และมาลัยผูกข้อ ลักษณะการตกแต่งนั้นจะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละชุมชน ซึ่งในปัจจุบันทางอำเภอมหาชนะชัยได้จัดให้มีการประกวดแข่งขันกันระหว่างชุมชนต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้แต่ละชุมชนมีความสามัคคี เพราะการทำมาลัยข้าวตอกนั้นต้องใช้ความพยายามและความสามัคคีของชุมชนเป็นที่ตั้ง
การจัดงานประเพณีมาลัยข้าวตอกนะครับเป็นการรวมพลังของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่า มาลัยที่มาทำเป็นพวงใหญ่ๆเนี่ยขนาด 3-5 เมตรนั้น กว่าที่จะรวมมาเป็นหนึ่งเดียวได้นั้นต้องอาศัยพลังความร่วมมือของคนในชุมชนนับตั้งแต่การคั่วข้าวแล้วมานั่งร้อยเรียงนะครับ เม็ดข้าวแต่ละเม็ดเป็นมาลัยข้าวตอกและมาประดับนะตกแต่งเป็นกระบวนเป็นมาลัยขนาดใหญ่ที่เรียกว่า มาลัยข้อและมาลัยสายฝนนั้นต้องอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชนและในการนำมารวมกันนะครับที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยเนี่ยนะครับก็เป็นการมารวมกันเพื่อเป็นหนึ่งเดียวในวันพรุ่งนี้นะทุกขบวนจากทุกตำบลนะครับก็จะได้ร่วมกันเคลื่อนขบวนนะครับไปถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดในเขตอำเภอมหาชนะชัยครับ
ให้ทั่วตอกแตกบาน รอยเรียงพูดสายทานบุรณาการเป็นมาลาย ด้วยไฟ วิจิตรสาง
ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของชาวฟ้าหยาด ไม่เน้นพิธีกรรมในทางศาสนามากนัก เพียงแต่เอากิจกรรมที่จัดขึ้นมาผูกโยงกับศาสนา ชุมชนต่างๆในอำเภอมหาชนะชัย จะนำมาลัยข้าวตอกของตนเอง มารวมตัวกันหน้าที่ว่าการอำเภอ เพื่อประกวดแข่งขันกันก่อน เมื่อถึงเวลาเย็นก็จะทำการแห่มาลัยข้าวตอกไปเก็บไว้ที่วัดหอกล่อง ประดับตกแต่งตามอาคารต่างๆ ภายในวัดหอกล่อง ซึ่งปัจจุบันในศาลาของวัดหอกล่อง ได้จัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกของชาวอำเภอฟ้าหยาดค่ะ
มาลัยข้าวตอกนะคะ ถือว่าเป็นงานสำคัญ หนึ่งงานของจังหวัดยโสธร และในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถือว่างานนี้เนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเรื่องของโครงการวันธรรมดาน่าเที่ยว เพราะทุกปีที่ผ่านมาค่ะ เขาจะจัดงานอยู่ในช่วงวันธรรมดา ซึ่งถือว่าทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาในวันท่องเที่ยวไม่ได้แออัดอยู่ในวันหยุด งานที่มีความสำคัญตรงนี้เนี่ยค่ะอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชม มาดูวิธีการทำมาลัยข้าวตอก ซึ่งไม่เป็นเพียงแต่ความสวยงามเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการฝึกสติสมาธิและปัญญา การที่จะร้อยมาหนึ่งเส้นนะคะ จะต้องใช้สติแล้วก็ปัญญาอย่างมากค่ะ เพราะว่าข้าวแต่ละเม็ดนะคะ ที่มาทำเป็นข้าวตอกมีขนาดเล็ก การใช้เข็มและด้ายร้อยเรียงเป็นพวงมาลัย มันมีความยากในตัวเอง ขณะเดียวกันเป็นเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้านแต่โบราณว่า เมื่อเราจะนำมาลัยข้าวตอกเข้าสู่วัด ทุกคนจะต้องมีสติสมาธิโดยการฝึกทำมาลัยก่อน ดังนั้นเมื่อเวลาเข้าวัดเราก็จะได้อานิสงส์ของการที่เราทำบุญอย่างแน่นอนค่ะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ ไม่ได้เพียงแต่เยี่ยมชมความสวยงามของมาลัยข้าวตอก นักท่องเที่ยวยังมีส่วนที่จะสามารถเข้ามาทำกิจกรรม DIY ก็คือกิจกรรมที่ทำด้วยตัวเองนะคะ ทางจังหวัดได้มีการจัดเตรียมพื้นที่แล้วก็ชุมชนต่างๆ รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาเรียนรู้การทำมาลัยข้าวตอกได้ทุกวันในช่วงตลอดก่อนวันงาน แล้วก็ในช่วงวันงานค่ะ สำหรับข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในเว็บไซต์เที่ยวอีสาน .com หรือ call center 1672 ยโสธรไม่มีเพียงมาลัยข้าวตอกนะคะ ยังมีงานประเพณีอีกหลากหลายงาน และในอันใกล้นี้ก็จะมีงานบั้งไฟค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของบั้งไฟที่สวยงามที่สุดของภาคอีสานค่ะ
รอยเรียงผู้ชายทานบูรณาการเป็นมาลาย โ
ชาวฟ้าหยาดมีความเชื่อและศรัทธาในศาสนาที่ตนเองนับถือ และความเชื่อและศรัทธานั้นได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กจนเติบใหญ่ จนกลายเป็นผู้รักษาและสืบทอดความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้น ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจึงเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและความศรัทธาที่พยายามสั่งสมและสั่งสอนให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดการทำมาลัยข้าวตอกให้อยู่คู่กับชาวฟ้าหยาดตลอดไปค่ะ
พวงมาลัยเป็น งานใหญ่ ของชาวมหา
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุสวพ FM91 ที่นำพาไปสัมผัสถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดีๆตลอดมา
ชีวิต
พบกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้ใหม่
ไม่สิ้น หวัง ไม่สิ้น
สัปดาห์หน้านะคะ
คำตอบ
วันนี้สวัสดีค่ะ
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ